สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของปัญหาระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งก็ตอนนี้ก็ยังมีความเคลื่อนไหวไปในทางลบอยู่ดีนะครับก็ยังมีความขัดแย้งกันเรื่อยๆ แต่ว่าก็มีประเด็นที่หลายคนอาจจะมองว่ามันก็ดูขำๆนะจากที่ฮุนเซนบอกว่าเขาจะปิดด่านทุกด่านถ้าไทยไม่เปิดด่านสักทีแต่ว่าปรากฏว่าพอมีข่าวออกไปนะครับทางสื่อเขมรก็ออกเองแหละแล้วทาง ฮุนเซนก็ออกมาโพสต์อีกนะครับว่าสื่อเขมรน่ะ ให้ข้อมูลคลาดเคลื่อนจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้จะปิดด่านเขาแค่ไม่ให้รถขนผลไม้อะไรของเราข้ามแดนไปเท่านั้นเอง <laughs> ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังมีความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเรื่องของแรงงานที่เขาอยากจะให้กลับไปนะครับ สองแสนสามหมื่น คนเลยทีเดียวแล้วก็ส่งรถมาแค่สี่ร้อยคันยังไงก็ไม่พอแต่เขาบอกว่ามีตำแหน่งมีงานให้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับแรงงานไทยที่อยู่แรงงานเขมรที่อยู่ในไทยส่วนใหญ่ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่อยากกลับไม่อยากกลับเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมมองว่าแหมมันเหมือนเป็นข่าวร้ายของทางฝั่งไทยแหละเพราะจริงๆแล้วไทยก็ไม่อยากต้อนรับแรงงานที่ไม่ดีคือจริงๆเนี่ยมันก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะครับแต่บางทีเนี่ยแรงงานกัมพูชาหรือแรงงานเขมรบางคนเขาก็ไม่รู้มีทัศนคติหรือมีความคิดยังไงต่อนายจ้างไทยแล้วมีประเด็นกันอย่างเงี้ยดีไม่ดีมันก็เขม่นกันแต่แรงงานดีๆก็ต้องยอมรับว่ามีซึ่งเขาก็บอกว่าค่าค่าจ้างเนี่ยมันต่างกันสามเท่าเลยนะครับอยู่ที่เมืองไทยได้ดีกว่าคือค่าจ้างที่เขาที่นายฮุนเซนเขาบอกไว้ในประมาณ หกพัน กว่าบาทถ้าสามเท่านี้ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน โอ้โหต้องบอกว่าแรงงานเขมรเนี่ยมันอยู่ในไทยดีจริงๆคือเขาก็ไม่อยากกลับเพราะว่าถ้ากลับไปแล้วก็ไม่รู้จะไปทำอะไรไอ้งานที่ว่าเนี่ยไม่รู้ว่าหลอกไปเป็นทหารหรือเปล่าเพราะว่ามันเยอะเกินแล้วมีการบอกนะครับว่าถ้ากลับมาแล้วมีงานเลยอันนี้ยิ่งน่าสงสัยอยู่โดนจับไปเกณฑ์เป็นทหารนี่ซวยเลยนะครับผมนี่ก็เป็นเรื่องของแรงงานที่เขาไม่อยากกลับแน่นอนเพราะว่าอยู่ที่นี่ก็ดีกว่า ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่นายฮุนเซนเขาห้ามไว้ก็คือห้ามคนเขมรมารักษาตัวที่โรงพยาบาลในไทยอันนี้ต้องบอกว่าดีมากๆจริงๆเนี่ยมันมีความเคลื่อนไหวล่าสุดที่โซเชียลเขมรมีการเยาะเย้ยตามเพจ Facebook ของโรงพยาบาลนะครับหรือมีการพูดถึงโรงพยาบาลในไทยว่าเป็นไงล่ะพอไม่มีแรงงานเขมรเข้ามารักษาตัวเงียบเลยจริงๆต้องบอกว่า ทั้งแพทย์แล้วก็ทั้งพยาบาลไทยนี่น่าจะอยากฉุดจุดพลุฉลองด้วยซ้ำเพราะว่าไปรักษาคนเขมรก็โดนเชิดโดนชักดาบนะครับเอาจริงๆเลยก็คือรักษาฟรีเพราะว่ามันมีสถิติว่ารักษาแบบไม่ได้ตังค์เลยก็คือเขาไม่ยอมจ่ายเงินเนี่ย ต่อคือคนคนเมียนมาหรือคนพม่าเนี่ยเยอะสุดนะครับแต่ว่าคนเขมรเนี่ยก็ระดับพันล้านดังนั้นถ้าเรารักษาแล้วไม่ได้ตังค์ก็ไม่สมควรไปรักษาแล้วก็มันเป็นการเปลืองงบประมาณซึ่งถ้าเกิดว่าไม่เสียตังค์ไปรักษาเขาเรานั่นก็หมายความว่างบประมาณของเราเนี่ยก็ไม่ต้องเสียให้เขาอันนี้ดีมากๆประหยัดตังค์แล้วก็ทางแพทย์แล้วก็พยาบาลได้พักด้วยนะครับได้พักด้วยอันนี้ดีก็คือ ปกติเนี่ยในตอนกลางวันเลยนะครับช่วงตอนกลางวันทุกโรงพยาบาลจะแน่นอยู่แล้วแต่ว่าถ้าที่ไหนนี่มีแรงงานของเขมรหรือว่ามีคนเขมรด้วยเนี่ยหรือมีแรงงานต่างด้าวไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนก็แน่นผมไม่แน่ใจว่า คลิปที่เขามีการถ่ายมาเป็นกลางวันหรือกลางคืนเพราะว่าคนก็จะโล่งๆถ้าเทียบกับจังหวัดผมเนี่ยกลางคืนมันก็จะโล่งๆทั้งนั้นซึ่งอันนี้ยังไงซักก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะถ้าเกิดว่ามีพวกต่างด้าวแล้วกลางคืนก็ยังคนแน่นอันนี้ก็ไม่ไหวมันก็ทำให้บุคลากรของเราได้พักนะครับคือมันก็เป็นอะไรเป็นตรรกะที่ตลกเหมือนกันที่เขามาเยาะเย้ยเราอย่างนี้ว่าเป็นไงเราว่ามีไม่มีคนเขาคนของเขาเนี่ยโล่งเลยคุณไปรักษาบ้านคุณแหละดีแล้วซึ่งอันเนี้ยก็ทางแรงงานอันนี้หมายถึงว่าทางฝั่งคนเขมรที่อยู่ในเขมรเขามีการเยาะเย้ยนะครับแต่ว่าทางแรงงานเขมรที่อยู่ในไทยเนี่ยเขาก็มีการฝากไปพูดถึงฝากไปบอกนายฮุนเซนว่าจะให้เขาไปรักษาโรงพยาบาลที่เขมรเนี่ยสร้างโรงพยาบาลดีๆให้เขาก่อนเพราะว่าโรงพยาบาลในไทยดีกว่า <laughs> แล้วก็ก็คืออยากจะให้กลับไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลของอที่ที่เขมรเองเนี่ยมันยังมันยังไม่มีโรงพยาบาลดีๆให้เขาหรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ตามชายแดนคนดังคนอะไรต่างๆที่เป็นคนกัมพูชาคนเขมรก็ยังมารักษาที่ไทยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ปัญหาเนี่ยที่ ทั้งไทยและก็เขมรมีปัญหากันส่วนใหญ่ก็มาจากผู้นำแหละถามว่าคนของเขามีไหมผมก็เชื่อว่ามีเพราะว่าการศึกษาเขาเนี่ยเป็นการศึกษาที่ปลูกฝังในระดับที่มันมีปัญหาจริงๆมีการบิดเบือนประวัติศาสตร์ทำให้เขม่นกันซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็น่าเห็นใจคนเขมรอย่างหนึ่งที่เขาเนี่ยก็อยากคนบางส่วนที่อยากอยู่นี่และที่นิสัยดีๆก็มีแต่ว่าผมเชื่อว่าบางคนที่นิสัยไม่ดีแล้วก็ไม่ชอบคนไทยก็มีแต่ว่าอยู่ที่นี่แหละอยู่อยู่ที่เมืองไทยเพราะว่ารายได้ดีอะไรต่างๆแต่คิดร้ายกับไทยหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่ทราบรวมๆแล้วนะครับถ้าให้ผมมองเรื่องนี้เลยผมมองว่ามันก็เป็นเรื่องที่เป็นเหมือนเป็นข่าวร้ายของทางฝั่งไทยแหละที่ทางแรงงานเขมรไม่ยอมกลับเพราะว่าถ้ากลับไปหมดเนี่ยก็จะดีมากๆแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็คือเขาคงจะ อยู่เมืองไทยก็คงจะทำงานได้เงินดีเขาก็เลยไม่อยากกลับซึ่งไม่รู้ว่าเขา ในใจของเขาเนี่ยคิดกับคนไทยยังไงนะครับอาจจะบางส่วนอาจจะคิดในแง่ดีก็ได้แต่บางส่วนอาจจะคิดในแง่ร้ายกับไทยตลอดเวลาก็ด้วยเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่ทราบพอมีเรื่องราวอะไรประมาณนี้โซเชียลของเขาที่อยู่ในประเทศไทยพวกทำงานในไทยนี่แหละตัวดีนะครับส่งข้อมูลหรือว่ามีการ มีการอัดคลิปมีการไลฟ์ด่าคนไทยเหมือนกัน ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ